อ่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Saints Row the Third นะครับ คลิปที่ 2 แล้วนะ อยู่ในรายการ Seeus Cash Game มั่วนะครับ <laughs> เพราะว่าเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรเลยนะ ก็จะเล่นตามๆเกมไป จะมาเคลียร์เกมนี้สักหน่อย เล่นรอภาค 4 นะครับ ภาค 3 เนี่ยก็ไม่เคยเล่นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยเนี่ย ไอ้ภาคที่ผมกำลังจะเล่นอยู่เนี่ย กำลังเล่นอยู่เนี่ย
So, about
ไม่เคยเคลียร์นะครับ
Why don't you just look up Friendly Fire on your phone?
แล้วก็ไม่ เคยเล่นมาก่อน
What?
It has GPS, right?
ใน ภารกิจต่างๆอะไร เงี้ย
Check your map.
เดี๋ยวจะไปทำภารกิจนะ ครับ
We should let Pierce know what's up.
ก็คน co-op
I texted him, he's bringing the crew.
Looks like we'll need more guns.
ยังไม่ มายังไม่พร้อม นั่นเอง
Any ideas?
Yeah.
ก็มาเล่นคนเดียวก่อนนะ
They have one of those here?
เดี๋ยวรู้เลยนะ
You can't be serious.
แบบจะมาแบบ
We need guns, they have guns.
ป่วนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
I don't see the problem.
Getting shot comes to mind.
Blah, blah, bullets, blah, blah, blah.
สักครู่สักครู่ เดี๋ยวปรับเสียงหน่อย เสียงรถอันไหนวะ อันนี้สัก75นะครับ อันนี้สัก75 35ใช่ไหม อันนั้นมันสุดคูณแล้ว <laughs> ไป
I just flew through a fucking plane.
เตรียมไปป่วนเมืองกันนะครับ เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อนเนาะ
Also a shitty idea.
โอ้ยชน
Pierce, where'd you come from? I thought I was talking to Shaundi.
มากับ สาวสวยนะ
Not you.
ครับ
Because, I mean, Pierce. Well,
Cell phone มี mission ด้วย We are going to need gun ต้องการปืนกันนะ map นี่นะครับ เฟลี่ มีขายปืนเหรอ Weapon Store ไป เดี๋ยวรู้เลยอย่างเงี้ย
Bitches about everything.
โอ้
All right, all right. We'll pick a fight with the military.
<laughs> อยู่ดีก็วิ่งมาให้รถชนมึงบ้าปะเนี่ย
Wow, that still exists?
ใจเย็น
What?
ดิฟ
That's where I used to score weed.
เอ้ย
Anyone from the spring break days still live around here?
ร้านมัน อยู่ด้านล่างอะ
Yeah, keep up with all my exes.
เดี๋ยวก็ตาม เส้นทางไปนะครับ
This place big enough for the crew?
Already offered it to Pierce and the boys.
เป็นเกม แบบ Open World อยู่แล้วเกมเนี้ย
That doesn't really answer the question.
I know.
ไม่ต้องห่วง ทำอะไรก็ได้
The celebrity of the Third Street Saints was put to a violent and destructive test in Stillwater.
ตามใจ ชอบชน นักเลงไหมล่ะเป็นไงล่ะ นิสัยไม่ดีหรอกนะผมเนี่ย
Of the local bank were subjected to a
ผ่านเว้ย
holdup by this internationally popular gang.
มาถึง ร้าน <laughs> โอ้โหมึงลงอะไรอย่างนี้ เอ้ย มีกระดาษทิชชู่นะครับ ไป คู่หู เปิด ประตูไปนะครับ
Here's the cash I have on me.
กดตัว E เพื่อทำการซื้อขายนะครับ Buy ammo grenade upgrade weapon access clip เฮ้ย เราต้องซื้อแบบว่าปืนดิ มีกีตาร์ดีดด้วยนะ มีเปิดเพลงชิวๆเบาๆนะครับ ใจหนึ่งใจ จะต้องการอะไรนั่นมันเบาๆซิงคูล่าแล้วไม่ใช่ละ เดี๋ยวซื้อให้หมดทุกอย่าง ซื้อจนจนอ่ะ เป็นไงล่ะ บาย
Where's this armory?
เรียบร้อยนะครับ
Not far, it's on the GPS.
เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้นเป็นไงล่ะ <laughs> เจ้าของร้านตายแล้วยังจะซื้อของได้อีกเหรอ มึงจะ เมฟไปไหนเกมนี้ ไปเราจะไปเกียนต่อนะครับ ไม่ต้องกลัว คุณกำลังรับชมรายการซีอัดแคสเกมมั่ว ไม่สนใจเนื้อเรื่องนะครับเกมนี้ เล่นตามๆเกมไป
Some people just can't fight.
ขี้เกียจไปศึกษาแล้ว เดี๋ยวค่อยอ่านทีหลัง มานี่ หยุด โยน <laughs> เอา ใครมาตำรวจเหรอ มาตรวจอะไรยิง <laughs> ได้อย่างเงี้ย เฮ้ย ไปไหนนี่ โอ้โหมีเก๊กท่ายังรอเลย เฮ้ยเฮ้ย มาขอสักทีเถอะ ชกชกชก ต่อย แอะ มันจริงๆนะเนี่ย เกมนี้โคตรลาย เอาอีนี่ โดนรถชน ไม่ตายเหรอ โอ้โหเตะคนแก่ โหดร้ายมากเกมนี้มันติดเรทเท่าไหร่เนี่ยนี่ดูขึ้นรถแบบเอ้า
Like some hellish children,
คู่หูแม่งเหาะขึ้น
the sky has fallen in Steelport.
รถ เฮ้ยเจอโจทย์เจอโจทย์
10.
โอ้ มึงจะซุ่มซ่ามไปไหนเนี่ย สมกับคำล่ำลือว่ามันเกรียนครับเกมนี้มันเกรียนมันต้องยิงมันต้องยิงโอ้โหกระสุนตั้ง900นัด มา อีเจ๊ อ้าวแล้วคู่หูกูไปไหนเนี่ย <laughs> มึงจะย่องทำไม ไม่เอาเฮ้ยไอ้เกียนไอ้เกียน อ้าวตายซะละ หวัดดีใส่ฮูดเหรอฮะ ใส่ฮูดใช่ไหม เอ้า <laughs> นี่ มึงมานี่ โอ้ยปฏิบัติการ ก่ออาชญากรรมนะครับ แบบว่าป่วนเมือง เอาไม่ยอมตายจะลุกขึ้นมาซ้ำซ้ำซ้ำ ไป มานี่ ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ยชนนี่นะนี่นะ นี่โอ้ยรถบินได้ เฮ้ยตกน้ำ มานี่มานี่ อ้าว อีฮา เร็ว เอ้า มันลงมาละ อีหากินไส้ เฮ้ยรถตู้รถตู้ รถตู้นี่เข้าไปแบบ
Hope you got insurance.
hardcore ไม่ธรรมดามามึงวิ่งตามรถมาไม่รอหรอก เอ้าเข้ามาแล้วไป โอ้โหมีการกระหน่ำยิง กระหน่ำยิงด้วยนะครับ นี่นักเลงโอ้ยโอ้ย stun jump เอ้ามี stun jump ด้วยนะครับอย่างพลั่นน่ะเกมนี้อย่างเอาชนชน หลีก ไม่หลีก ไม่หลีกกลัว อีดนี่นะ ไปทางลัดไปทางลัด Go to the guard Armory จะไปไหนก็ไปนะครับไปกับพี่แล้วสบายอ้าว อะไรอะไร แท็กซี่ ตามกูมาเหรอมานี่มานี่เลย อุ้ย ชกอุ้ยล่องนมกระทืบหัว โอ้โหเกมยังโหดเลยเว้ย ไปเรามาขับแท็กซี่ดีกว่า โอ้โหแบบเพลงล็อกเอ้า <laughs> จะหาไปไหนวะเนี่ยเกมนี้ โอ้ยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มา นี่อ่ะกูได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้ว เอ้ยตอนนี้ผมปรับกราฟิกเท่าไหร่วะเนี่ย กราฟิกอยู่ในระดับ medium นะครับ แค่ medium ก็พอแล้ว เฮ้ยขึ้นรถเร็วๆ คิดว่าแน่จริงเหรอตำรวจฮะ เอามึงก็ไม่ยอมขึ้นรถได้ ไป ยกหน้าก่อนเลยวะ <laughs> อุ้ย <laughs> โอ้ย เร็ว นี่เป็นไงกระโดดขึ้นรถนะครับ โอ้โหทำไม ล้อใหญ่จริงวะ รถรุ่นอะไรเนี่ย
All right, the guns should all be in that warehouse.
Great.
นี
How are we moving everything?
่ ยกหน้า
Maybe you should have thought about that before attacking an armory.
<laughs>
Yeah.
อุ้ย
Seriously, how are we gonna do it?
Don't worry, Pierce has that covered.
ไม่ต้องกังวลไปหรอกไม่ต้องเป็นกังวล มาดีมาดีทักทาย
Oh, you can be me.
เดี๋ยวเราต้องใช้ เฮ้ยเราต้องวิ่งไปดิเราแบบ เมฟอยู่แล้ว เอ้าไม่โดน มามามา สวัสดี ทหารเหรอ
Guess they're not
ทหาร ใช่ไหม
Shooting them probably doesn't help change their mind.
โอ้โหมึงมาบุกเลยมาบุกครับพี่ ทักทายโอ้โหยิงชุดเกราะไม่เป็นไร เฮ้ยมึงต้องเจอหมัดซะแล้ว กูยืนให้ยิงเลยเป็นไงล่ะ เฮ้ย ไปไหนไปไหน
Jeez, look at the size of that thing. Bet that's a hell of a way to end a gunfight.
เฮ้ย ตีลังกา
Good idea.
ยิงหัว
We'll take it with and find out.
กูดไอเดีย
<laughs> Yeah, right. Wait, you're serious, aren't you?
เฮ้ย มานี่ ไม่โดน เจอหมัด ต่อย <laughs> ต่อยอย่างแรงอ่ะ นี่ เตะกระจับกระทืบกระทืบ อุ้ย shotgun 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 เป็นไงล่ะ Kill the guard มึงมานี่ อยู่ไหนอยู่ไหน มึงยิงเอ้ยเฮ้ยมึงทำคู่หูกูอ่ะ อันนั้นคู่หูกูนะเว้ย เอามันจับเป็นตัวประกันแล้วนะครับ มึงก็ ยิงมันไปเลยมันจะจับมันทำไมฮะ เฮ้ยเฮ้ย ดีดีทีมึงไม่เล่นมวยปั้มเหรอวะมวยปั้มเอา นี่ ถีบ ต่อย ต่อย ชกโอ้โหย มันก็จะเกินไปละโอ้โห โอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย เอาระเบิดไปดิกิน
It's the
โอ้โห
to my loins.
เป็นการระเบิดที่อลังการงานสร้างอลังการอลังการ Find the weapon เฮ้ยมันให้หาของนี่ว่า ผมก็มัวแต่ไปยิงมันนับ
Here's the weapons cache, and these look like UAV drone controls over here.
กด R
Looks like UAV drone controls.
เปลี่ยนปืนเหรอ
Who the fuck says that?
อุ้ย shotgun
Okay, is this really the time?
Hey, just saying.
Hold your position โอ้มากันเต็มเหรอ มานี่มานี่ คิดว่าเจ๋งก็เข้ามาแต่มันเยอะจริงๆว่ะ ขึ้นบนขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน อยู่ล่างไม่ปลอดภัยซะละ นี่ โอ้ด้านนอกมีรถถังด้วยนะ มีรถถังด้วยเหรอ โอ้ยิงจนหมดแม็ก ยิงจนหมดแม็ก
That wasn't much of a challenge.
ตายยากว่ะมีชุดเกราะด้วย มีชุดเกราะเหรอ โอ้ย เอามาเป็นตัวประกัน เอาไป เฮ้ย นี่แน่
This really seemed like a better idea earlier on.
You think?
มันจะออกไปไงวะเนี่ ย
Piers, where are you?
อุ้ย กว่าจะมา กูแทบตายเลย
I love to make an entrance.
โอ้โหย แม่ ฉากบูบ้าระห่ำจริงๆ
If we're staying, maybe it's time to try those UAV drones.
Again with the UAV drones.
ดนตรีขึ้นนะครับ
Just shut up and use the damn thing.
โดรนเวปอน
The boss won't leave without the bomb.
เฮ้ย ตอร์ปิโดเหรอ
Bitching, more shooting.
อ๋อ ยิงบิดทรายลงมาด้านล่างงั้นนะ นี่มันมีรถอยู่คันนี้ ยิง นานระเบิด โอ้มันชิบเป่งเลย นี่ ต่อไปก็ ดูรอบๆดิ โอ้มีอาวุธจาก อากาศด้วย ไม่ธรรมดาซะแล้ว ตูมตูมเป็นไงเป็นไง เอา เพื่อนเรานี่ว่ะ นี่มันมาเป็นทีมมันมาเป็นทีมเหรอ อุ้ย ยิงไปเลย
You think we got enough guns?
No such thing.
So once we're leveled up, we're going after the tank, right?
ฟืบ ตูมอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก มากันอีกทีนึง ได้ นี่นะ นี่นะนี่นะยิงไปเลยยิงไปเลย ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ Destroy Tank นะครับ Destroy ไอ้ป้องกันรถถังเหรอ บึ๊บ นี่เป็นการจู่โจม จากอากาศนับ จากที่เดาๆดูนะ ฟืบ ตูมตูม ที่บ้านไม่ได้เคร่งเรื่องมารยาท รู้ป่ะฮะ รู้ป่ะรู้เปล่ารู้เปล่า เฮ้ย ตึกเข้าไป 2 in 1 ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ เอา ไอเราก็ อ๋อมันมีเครื่องนี้ใช้งั้นเหรอ ตีเนี่ย กูอยู่นี่ ขอหลบก่อนขอหลบก่อนขอหลบก่อน มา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  อย่าใกล้พี่ ฟาดโอ้โหย เฮ้ยไอ้ นี่นี่ ปึ๊บ อ้าว We are going to need gun fail ตายละ checkpoint อีกทีหนึ่งแล้วกัน
If we're staying, maybe it's time to try those UAV drones.
เดี๋ยวเราใช้นี้ก่อนนะครับ
UAV drones.
Just shut up and use the damn thing.
เฮ้ย ตูมตูม
Without the bomb.
ยิงไปเลย
Less bitching, more
นี่แน่ เราจะทะลวงมันให้ทะลุ ตูม ไป Protect the helicopter ต้องป้องกันเฮลิคอปเตอร์น่ะ เนี่ยมันต้องเปิดใช้เครื่องนี่เลย ปึ๊บ ตูมเสร็จสิ้นสิ้นสุด ยิง missile ตึงตึงดึงดึงดึงมึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาไอ้รถ ถังไอ้แท้ง
No
แท้งคิวหนึ่ง
So once we're loaded up, we're going after the rest.
ว้าว
Don't worry, I got a plan.
มาเต็มข้อ เฮ้ย นี่ มึงมาจากทุกเส้นทุกสายเลยอะมึงมีเส้นสายอะมีเส้นนะ อุ้ยอุ้ยมีคนยิงเรานะครับ โอ้โหอย่างเยอะ เราก็ไม่สมควรออกไปนะตอนแรกอะ ตอนนี้ คอยหาแท้งกัน ตูม มึงไม่ธรรมดา อ่า เตรียมเกียมนะครับเกียม ฟืบ มันต้องยิงระหว่างกลางมันต้องยิงระหว่างกลาง โอ้โหสมคำล่ำลือในความมัน จริงจริงจริงๆ พลาดภาค4ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แต่ภาค3ยังเล่นไม่จบเลยนะครับ เฮ้ย ตูมแทงเหรอแทงใช่ไหม กูเล่น World of Tank มาเว้ย
Get in the chopper.
ชีฟอวิซัมบัตตอม นี่ อะไรวะ ไป เฮ้ย ลีก อย่ากรีด เอาเพื่อนมึงคืนไป ไปวิ่ง กลับมาแล้วไปขึ้นรถ
More Pierce, that'd be bad.
เฮ้ยขึ้นเครื่องบินขึ้นฮอ มานี่ โอ้โหแม่งไม่ธรรมดาจริงๆว่ะอย่างกับแบบปฏิบัติการ Mission Impossible อะไรเงี้ย Mission ที่เป็นไปไม่ได้รู้จักเป้า มา โอ้โหแบบอลังการแบบแฟนตาซี สุดยอดเกมนี้ นี่ ตูม โอ้โหแล้วต้องยิง คู่แข่งนะครับเอ้ย ต้องยิงศัตรูที่จะ มา ก่อกวน การ ลำเลียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ บอกแล้วว่า ซีอาร์ แคสเกมมัว เฮ้ย ตกลงมันคันไหนกันแน่วะ ยิงให้ฮอตกโอ้โหย มันชิบเพี้ยเลยวะ มา
Take it down over there.
ร่วงแถวบ้านเรียกร่วง maybe ปฏิบัติการ เนี่ยเราลำเลียง ไอ้เจ้านี่มาสำเร็จละ ก็ใช้ได้อยู่นะ ยังมันน่ะ มันทุกภารกิจเลยไงเนี่ยเกมเนี้ย
So what's next?
What's next is you go back to Stillwater.
What? No, this is my fight too.
Girl, you don't get messy.
มันมีปืน อะไรบ้างวะเนี่ย
Let us take care of business.
ปืนหน้าตา แปลกประหลาดนะ
Fuck you.
ครับ
I'm doing this for Johnny.
All right, well, if we're gonna bring in the boys, we're gonna need a new place.
You're worried about real estate? We have guns. Let's use them.
พอแค่นี้แหละ We are going to need การ complete เสร็จสิ้นกับภารกิจนี้ไปนะครับ 4,000 ดอล Respect Level 2นั่นน่ะ Apartment Weapon Reaper Drone Saint Book Upgrade ตอนนี้อยู่ที่ Apartment ใช่ไหม Explosive Combat Pack Fun Time Pack ที่ผมเล่นอยู่นี้มันเป็น Saints Row Full Pack นะครับ ก็จะมี 11 DLC โอ้โห แบบเยอะแยะมากมาย ดูดิ มาไม่หยุดเลยเนี่ย <laughs> พอแล้วมั้ง จะเยอะไปไหนเนี่ย ฮะ เล่นไม่หมดหรอก Penthouse Pack
Shit. I got the DVR Nightblade for Pierce.
พอเหอะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อไปกับเกม Saints Row 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ มันมาก เดี๋ยวจะมาเล่นต่อให้ดูแน่นอน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ Say goodbye ไปแล้วครับ